ครับท่านผู้ชมผมมด Fishing Extreme Thailand นะครับ วันนี้ผมก็จะไป ที่ต้นน้ำครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือครับ ผมจะขึ้นต้นน้ำไปวางเบ็ดครับ นี่ครับ กับสมาชิกทีมงานนะครับ ไปใส่เบ็ดปลากระทิงครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะได้เยอะแค่ไหน นะครับ ตอนนี้ก็ ถึงที่หมายแล้วนะครับ คืนนี้เราจะนอนกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรากินข้าว มื้อกลางวันเสร็จเราก็จะไปใส่เบ็ดกันแล้วนะครับ
พ่อแล้วแกก็
นี่ครับ จอดเรือไว้ตรงนี้นะครับ นี่ก็กำลังแกงปลาอยู่นะครับ ปลากระทิงนะครับ เดี๋ยว
แกงส้มปลา
หิวแล้วตอนนี้หิวแล้ว
พุทธไทย
ตอนนี้ข้าวก็สุกแล้วนะครับ สวยงามมาก โอเค กินข้าวดีกว่า สมาชิก นี่ครับ
เฮีย
นี่กัปตันครับ กัปตันเรือ
ผู้บังคับเฮียนะครับ
นี่ก็เป็นเบ็ดที่จะใช้ในวันนี้นะครับ เบ็ดหลักนะครับ ก็จะเป็น ประมาณนี้ปลายแหลมปลายปักดินครับ ห่างมาประมาณหนึ่งคืบนะครับ ก็จะมี ตัวเบ็ด นี้นะครับ เวลาใช้ก็ ใส่ไส้เดือนปุ๊บก็ ไปเสียบลงน้ำไป ปั๊บ เนี่ยครับ ปลากระทิงมันก็จะมากินไส้เดือนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลุยกัน ตอนนี้ผมก็ใส่เบ็ดครบหมดแล้วนะครับ ทั้งหมดสามสิบกว่าหลังครับ ตอนนี้ผมก็จะได้เวลา มาดูเบ็ดละ เดี๋ยวผมจะใส่ขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวดูอันนี้ก่อน เอ้ยปลากระทิง เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนแป๊บ ตรงนี้อีกหนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวลงไปดูก่อน เรือไม่จอดนะครับ ต้องโดดนะครับ โอ้โห เสียวเสียว โอเค โอ้นี่อีกตัวนะครับ ปลากระทิงนะครับ ครับ โอเค ครับดู อันต่อไป
วัวน้องจะไหน
ดึงแบบลุ้นๆได้ป่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยหนักว่ะดึกดึกดึกโมโมบัมบัม โอ้จ่อยอะเหี้ย
โคครับปิดโคครับ
หมดละ ไม่ล่ะพี่โคอ่ะ ไม่มีนะครับอันนี้ไม่มี เดี๋ยวดูอันอื่น ครับเดี๋ยวดูอันนี้นะ
อยู่ในจอแงมเงา
ดึงอันนี้ไว้กันดึงอันนี้ไว้กัน ผมดักจมน้ำไว้อันเนี้ย ตามอะไร หน้าให้หน่อย
อยู่ในจอแงมเงาว่ะ
ไหนวะ
เนี่ยกาตรงเนี่ยกา
นี่พอก็
นี่ดู ดักแซบหมดลึง นะครับตอนนี้เรือเกะกะมากเลยครับเอายกดิฝั่งนู้นมีตัวเปล่า โอ้ยปลากระทิง อีกหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้ก็รวมๆสิบสิบตัวได้แล้วครับ โอเค ไหนเฮียบอกขึ้นมาล่ะ โอเคครับแกะปลาก่อนครับ อีกหนึ่งอันครับตัวนี้ไม่มีตัวนะครับ แต่ว่ากินเหยื่อหมดเลยนะครับแสดงว่าต้องเป็นปลาเกล็ดนะครับ ขนาดเล็ก วิธีก็ใส่ไส้เดือน เกี่ยวไส้เดือนนะครับแล้วก็เสียบเสียบไว้ตามกอไม้นะครับ ปลากระทิงก็จะหลบอยู่แถวกอไม้ แล้วก็กอหญ้าใต้น้ำนะครับ กลางวันตัวเล็กจะเยอะกว่าตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่จะออกกลางคืนครับเยอะ ได้อีกหนึ่งตัวนะครับ ปลากระทิงไซส์เล็กจัง
ใช้ไม่ใหญ่
ตรงนู้นตรงนู้นแห้วตรงนู้นแห้ว มีมสองหลังเนี่ย มีหน้าหลังแล้วก็ในขอนบนหลัง ตรงนู้นอีกหนึ่งอัน อันนู้นก็ฟาว มีเหรอ มีบ่ มีกะมีอันหนึ่ง มีตัวหรือเปล่า มีป่ะ ข้างหลังให้หรือเปล่า มันต้องมีแก่อันหนึ่งอ่ะ
ผมก็ใส่ไว้
อันดูเนี่ยซ้ายมือลุ่ม อ่าน มาแล้ว ขอนน้ำดึงบ่พลาดนะ โอเคครับนี่หนึ่งตัวนะครับ ปลากระทิง อันนี้คือการปักเบ็ด เสียบเข้าไปเลย ครับตอนนี้ก็มาถึงที่พักแล้ว เดี๋ยวเราจะลงไปดูอีกรอบก่อนมืดนะครับ ก็เมื่อกี้ไป ใส่เบ็ดรอบแรกนะครับใส่ไปแล้วปุ๊บแล้วก็ ไล่ ดูขึ้นมาเลยครับนี่ครับได้ประมาณสิบกว่าตัว ปลากระทิงครับก็มีปลาสลัดตัวหนึ่งแล้วก็มีปลา ชะโอนหินนะครับ เป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับชะโอนหิน โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันอีกรอบหนึ่งกับกลางคืนก็ไปนะครับกลางคืนก็ไปดูอีกรอบหนึ่ง เนื่องจากตอนนี้นะครับฟ้าร้องนะครับ แล้วเป็นฤดูฝนด้วยนะครับเราต้อง ทำ หลังคาก่อน จากว่าเราเอาที่กันฝนมาไม่พอนะครับ เราเลยต้องแขวนเปลแบบสองชั้น ข้างล่างคนหนึ่งข้างบนคนหนึ่ง แล้วก็สั้นด้วยนะ ให้รู้ว่าฝนตกจริงๆคงเปียกอะ นี่อีกนะครับนี่ลุงจะนอนตรงนี้ มันก็อีกสองคน ส่วนผมจะนอนใกล้กองไฟ เผื่อว่าหนาวมั้ง เออแล้วผมจะได้ผ้าห่มมาเนี่ย ลืมเฮ้ย
ไอ้ไอ้ผ้าขาวม้ามาส่งกันหรือเปล่า
ครับขณะนี้ก็เวลาหกโมงครึ่งนะครับ ตอนเย็น เราก็จะ ดูเบ็ด
โอ้ย
ล่องไป ปลาในหูมันก่ะ ใช่หลุด เนี่ยครับคือปลามันกินเบ็ดแล้วมันไม่ติดมันพาไปพันไม้แล้วก็หลุดไปนะครับ
อยู่หมดอะ
ปลากระทิงแน่นอนถ้าพันอย่างนี้นะ นี่เบ็ดหลังที่สองนะครับ ปั๊บหมดเหมือนกัน ไม่หมด เราจะไม่ดักไกลนะครับ แล้วก็จะดักประมาณ
นี่ไปใส่ใต้กัน
สามเมตรระยะห่างนะครับ ต้องดูจุดที่มันเหมาะๆอันนี้
เฮ้ยหอนที่ตรงนี้
<laughs> สองติดกันเลยสองอันนะ จุดที่เหมาะก็คือจุดที่มันมีขอนไม้หรือว่าเป็น เป็นตอไม้นะครับ ทับถมกันนะครับ ปั๊บ ไม่มี นี่ อันที่สี่นะครับ ปั๊บปั๊บ โอ้โหหมด เป็นปลาเล็กตอดนะครับ มือเกี่ยวไส้เดือนเรานะครับ ปั๊บ ก็ยาวถึงนู่นเลย เราต้องพกแบตมาด้วยนะครับ เพราะว่าก่อนเราจะขึ้นมาก็คงมืดพอดี ดึงออกมาปั๊บ หมด กินลวกแง่ออกวะ เมื่อกี้ตรงนี้ก็ได้ตัวหนึ่งครับ หลังตอไม้มันมีลุ้นนะ แต่ตอนนี้หมด หมดป่ะ ไม่หมดนะครับ เฮ้ยอันนี้ผมออกมาแล้วบอกเจ๊ได้ใส่ป่ะเนี่ย
เออออกไปบนนู่นเนาะ ให้ใส่เหรอ
มันกะ ว่าเหมาะแง่ว ผมจะใส่เบ็ดเบ็ดหลักนะครับ ผมก็ยังใส่เบ็ดราวด้วยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ ยาวไปฝั่งนู้นปุ๊บ เบ็ดราวก็จะได้พวกปลา ปลาเกร็ดนะครับ ปลากระทิงด้วย ทุกไว้ปืนนะ ปืนคอนนะ ได้แล้วนะครับ
โอ้ถุงมือบ่ได้ไหมเรียบร้อยเลยกู
กระเป๋าผ้านั่นกะ ปลากระทิงครับ เวลาปลากระทิงกินเหยื่อมันจะ กลืนลงคอนะครับ ถ้ามันตัวใหญ่พอนะครับ เป็นปลากระทิงเป็นปลาที่ กัดเหยื่อปุ๊บแล้วก็จะฮุบเหยื่อ ปุ๊บเข้าลงไปในคอ แต่ตัวนี้ตัวเล็ก ติดแค่ปลายปาก เอา ยกดูว่ามีปลาหรือเปล่า ปั๊บ เงียบกริบ ดักพึก ฮะ เดียบดังเลยบอก ไม่มีเลยนะครับ อยู่ครบ โอเค ลงไปต่อ
นี่เขาบอกมี
ตอนนี้ฝนก็ตกลงมานะครับ ผมต้องขออนุญาตเก็บ
มีที่อ่ะ
โทรศัพท์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเปียกแน่นอนเลยนี่ครับ ฝน ลงมาแล้ว ปั๊บ
เหรียญหาเนี่ย
ปั๊บ ครับ ได้อีกแล้วตัวหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวมาสรุปกัน รอฝนหยุดก่อน <laughs> ฝนหยุดแล้วนะครับ ปลาลังน้ำนะครับ
เนาะ
แกะเลย ติดค้างนะครับ เกี่ยวค้าง ให้ว่ายแหงเนาะ
อืมสุดไปสุดไหนอะ ติดมือ
นี่ครับ แป๊บเดียวนะครับ เพิ่งลงมา หลายตัวเลย ตรงนั้นครับ มีลุ้น ผมวางเบ็ดราวไว้นะครับ จากมุมนี้เฉียงมาขึ้นมาแล้วก็เฉียงลงไปเป็นรูปตัว วี นะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็น กอไม้ แล้วข้างล่างจะเป็นโพรง ลงไปแนวนี้นะครับ ปลาพลวงหรือว่าปลาเวียนชอบจะอยู่ตรงนี้ กลางคืนผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะออกมาหากินแล้ว เจอเบ็ดนะครับ ไปดูว่าปลาติดหรือเปล่า นะครับ นะครับ ตรงนู้นเฉียงมาตรงนี้ แล้วก็เฉียงมาตรงนู้นนะครับ อ่ะ ยกเลย ยกตรงกลางเลยพอ
อ้าว ไหน
สามคนรักไปกับสามเนาะ นะครับ ปลาติดแล้ว ใหญ่มาก <laughs> หลังน้ำนะครับ
โอ้เนี่ยมาไหน
ตรงนี้เป็นปลากระทิง หมดแล้ว เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อน
ไว้ไว้ฟังไว้ไว้อันนี้
ฝั่งนี้ก็ปลากระทิงนะครับ นู่นก็ปลากระทิง
โอ้โหอีกแล้วว่ะ
โห สี่ตัวนะครับ โอ้ยนี่ก็ทิง ห้าตัวนะครับ นู่นตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ปลาหลังหนามตัวหนึ่งกระทิงทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ขอเก็บปลาก่อนนะครับ ต่อเยอะนะครับ ใต้น้ำ เวลาเดินต้องระวังครับ น้ำแดงเรามองไม่เห็นข้างล่าง ผมนี่แหละเสี่ยงมากเลย ถ้าผมจมปุ๊บก็โทรศัพท์ ปั๊บเขาให้ นั่นไง ปลากระทิงเริ่มออกแล้ว มาเลยครับ น้ำเลิกบ่เฮ้ย
ไอ้ไปหา เอาออกเลยอ่ะ เอาใจเบ็ดอย่างนั้นไป
โอเคครับเดี๋ยวผมขอเอาปลาออกก่อนนะครับ ยังไม่ทันจะปลดปลาตัวนี้เลยครับมาอีกตัวแล้วนะครับ <laughs> แม่งซึกซักเบ้ย พอเริ่มใกล้จะมืดนะครับปลากระทิงมันจะออกหากินกลางคืนซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ พอเริ่มใกล้จะมืดมันก็ จะโดนแทบจะทุกหลังเลยนะครับเบ็ด ครับตอนนี้ผมก็มาถึงเรือแล้วครับเมื่อกี้ออกไปตอน หกโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็สองทุ่มครึ่งแล้ว นะครับตัว สุดท้ายที่ได้เดี๋ยวมาดูครับว่าผมได้ปลาเยอะแค่ไหนนะครับ นี่คือปลาเก่าที่ได้รอบแรกนะครับ โอ้ขอได้ปลาตะเพียนย่อยอุ้ย ปลาเป็ดน่องเนื้อนะเนาะ
โอ้
นะครับ
แล้วนะดู
นี่ครับปลาที่ผม ได้มารอบสองนะครับ
ดู
มีปลากระทิงนะครับปลาสลัด
ดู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  โอ้ย
ปลาชะโอนหินแล้วก็ปลาคิงนะครับ ตอนนี้เป็นปลาคิงเดี๋ยวผม
ม่วนหน้าคุณหุ้น
ดึงมาให้ดู นี่ครับ นี่คือปลาคิงนะครับปลาเฉพาะถิ่นนะครับ
ฟังเนาะ
ลุ่มน้ำสารวิน
ปลาอะไรปลา ปลาพวง ได้ปลาพวงปลาแห้งนะ
ได้ได้ปลาตะเพียนตัวนึงเมื่อกี้เวลา
ดูได้ใช่ไหม
โอ้ ปลาตะเพียนครับลุงเขาได้ปลาตะเพียน นี่ก็ ปลาสลัด นี่ก็ ปลาชะโอนหินนะครับ
ไม่ใช่ปลาดุกนะ
คล้ายๆปลาดุกครับแต่เป็นตระกูลปลาเนื้ออ่อนอร่อย
อืมคล้ายๆปลาดุก อืม
อ่ะหมอเด้อจีกรรมบอ ตอนนี้ก็อากาศ แช่น้ำมาครับเย็นมากขอพิงไฟก่อน
โลกเข้ากันแล้วนี่เนี่ย
อืมพอพอผมกินแล้ว
หุงข้าวแล้วนี่ เออหุงไม่ได้อะนะ แต่แต่ เอาไปดิเจ๊กำแล้วสองชั่วโมงเนาะ
สองชั่วโมงไปอ่ะ
ใจลงกับใจขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวนะมายาก
อ๋ออุ่น ขอเสื้อเลย
โอ้ในการเก็บเรา
แล้ว อะไรวะ
เหมือนเดียวอ่ะสิอ่ะ
กาแฟกันนะครับ
อืมมันเงียบไหนอ่ะ
โอ้ยละฮ้อนวะเฮ้ย
มันวาดเลยอ่ะ
มันเจ็บมา
กินกาแฟกันครับ โอ้ my god อันนี้น้ำดีใช่ป่ะเนี่ยลุงแดง
น้ำดีนะ
น้ำกาแฟนะบ่
เออน้ำมะกานี่
เออ
เออ หายห่วงเลย
เสียบไฟไว้มือละ
อืม หายห่วงเลย
น้ำแต่ในบ่อตุ้มเนี่ย
โอ้โห
อยู่มาแดงเรื่องน่ะ
โอ้ ต้มมือนอน
<laughs>
นั่งไง น้ำตามันตุ้ม พี่เหมือนเดียว บางคนถ้าอย่างยุ่มดีบางคนยุ่มแบบดีเนาะ นู่นแหละ นู่นแหละ
อืม
บางคนก็ยุ่มมันดีว่ะ
รีบหมูเด้อ
อืม
นี่ครับ กาแฟธรรมดาแต่ว่าใส่พอใส่กระบอกไม้ไผ่แล้วมันจะ หอมกลิ่นกระบอกไม้ไผ่นะครับ
สี่เอาแล้วเว้ย
หอมกลิ่นไม้ไผ่ ถ้าใครได้เคยกินนะจะรู้แบบ ว่ามันอีกรสชาติหนึ่งเลยนะ
เราเนี่ยไม่เปิดตรงนี้
สุด
ร่มปิดไปกี่โมงเนี่ยเที่ยงคืนเนี่ย
ตอนนี้ก็ กำลังจะเข้านอนแล้วนะครับ เที่ยงคืนกว่าแล้วไปยามเบ็ดมาสองรอบได้มารอบละประมาณสอง สองกิโล ก็ค่อยไปดูอีกทีก็พรุ่งนี้นะครับไม่ไหวแล้ว นี่ครับสองชั้นไป ข้างล่างอีกชั้นหนึ่ง ขอเสียงหน่อยข้างล่าง ถ้าข้างบนร่วงข้างล่างก็เจ็บนะครับ แต่ข้างบนไม่เจ็บครับ นี่
ไอ้เหี้ยต้นตกไปฟุกเรือ
โอเค see you tomorrow
เออแล้วพ่อแล้วตัวห้ามสองตัวไป
นั่นมันเป็นเหมือนแม่หันเลย รอบสุดท้ายเลย
ตอนนี้ก็ เริ่มเก็บเต็นท์แล้วนะครับเก็บเปลแล้วเดี๋ยวก็จะออก ล่องเรือไป เดี๋ยวเราไปดูเบ็ดหลังใกล้ๆกันนะครับ พี่เขายังเก็บของไม่เสร็จ เมื่อคืนตอนนอนอยู่ รู้สึกว่าระดับน้ำจะสูงขึ้นนิดนึง ดูจากตรงนู้นครับ ใส่น้ำจะมา ฝนตก ป้าบเขาให้ ติดเฮ้ย เย็ดโคนะ โอ้โหดูนะครับ ปลาพามาพันนะครับ แต่ว่าปลาไม่ติด น้ำมาแรง เดี๋ยวทิ้งไว้บนบก นี่นะครับ ตัวแรกนะครับของเช้านี้ เบ็ดหลังที่สองนะครับ โอ้น้ำขึ้นได้หรอเฮ้ย ระดับน้ำสูงขึ้นกว่าเมื่อคืนครับเบ็ดที่เราปัก เกือบจมมันก็คือจมไปเลย นี่ เบ็ดอันที่สามนะครับ ฟาว ทำไปด้วยกัน ฟาว นั่นไง
ไป
ประหลัด ติด
ทั้งเลยพูดนี่
โอ้ไปปาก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 เข้าใจ โอเค ขอเก็บเอ่อโทรศัพท์ก่อนนะครับ เจอป่ะ
เดี๋ยวก่อน
หาเบ็ดไม่เจอนะครับ <laughs>
นี่ไปละ
โอ้ปลาอะไร
หลับครับ
ขึ้นบกเลยขึ้นบกเลย โอ้โหปลากระทิงตัวใหญ่นะครับ
อือ
นะครับปลากระทิงไซส์ใหญ่นะครับ อือหือ เดี๋ยวปลดปลาก่อน ครับนี่เป็นเบ็ดลาวหลังแรก ยกดูปั๊บ เออให้ปึ้งว่ะเฮ้ย ดักแซบเลย ดิ้มตวง
อือหนังเลิกบ่ะ ให้ปึ้ง
โอ้มันไหลมานะครับ ไม่มีปลาเลย ครับตอนนี้ก็ ยามเบ็ดเสร็จแล้วนะครับปลาที่ได้ประมาณนี้ครับ
เอาขึ้นตุ๊บตัวไม่เอาก่อน
นี่ครับ
ไม่ได้เอาหินไป
ปลาของเช้านี้
ฮัลโหลตุ้มฮัลโหลตุ้ม
สามชุดสามคนครับนี่ก็หนึ่ง สองสาม ปลากระทิง ชุดนี้ใหญ่มาก ทกออกมาเลย ทกทกใส่ ทกใส่ลังเลยกัน แล้วก็เดี๋ยวเอา
เดี๋ยวก็คัดไปฟูหมกเลย
โอ้เบ็ดเนี่ยลอยน้ำเห็นบดีบ่เบ็ดโฟมเนี่ยตึกเฮ้ย
แล้วก็แต๊บแต๊บนั่นก็
เอาใส่ <laughs> เอาใส่ในนี่ สายสวยนะ
แล้วก็แต๊บแล้วก็แต๊บ
ตอนนี้ก็ล่องล่องเรือกลับแล้วนะครับ ปลารวมนะครับ
เวียงยา
อันนี้เป็นปลา ไม่แน่ใจว่าตะเพียนหรือปลาตะพากนะครับ แต่อันนี้เป็นปลาคิง
ไม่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 
ปลาคิงนะครับ หลังหนาม ปลาสลาก
อืม
ปลากระทิงนะครับ
หลักโอ้ย
ปุ้งเงียบเงียบ นี่แหละโดนนี่แหละนี่ ไอ้ต้นโดนมันเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยกัน
นี่ก็ ถึงท่าเรือแล้วครับ จอดเรือแล้วครับ ก็ กลับบ้านละ คือ นี่คือปลารวมทั้งหมดนะครับ อ่ะต่อยกปลาลาดตัวนี้เหรอ
กระดิ่งดังเนี่ย
ยังไม่ง่ายวะ นี่ไซส์ใหญ่ครับ
ของอานะตัวนั้นนะ
ต้องให้เก็บจุ้งเลยล่ะ
พ่อหัวกับหัวหันของอา
ครบหัวแล้วกะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อไป